สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ ที่เคารพรักสู่คู่สุขคนครับ กับบรรยากาศวันนี้ฝนรินฝนรินครับ หลังจากเมื่อคืนกันอึมครึมมาหลายมื้อแล้วครับ บรรยากาศที่สำนักงานหมอลำเพชรลำเพลิน หลังจากเมื่อวานกับผ้าผู้รับเหมา สองร้อยกว่าชีวิตช่างทาสีจะออกกับดาบสมัยเหตุงานครับ เนี่ยเมื่อวานได้นั่งลานแล้วครับ เรียบร้อยแล้ว เราจะทาสีฝนลิ้นมือนี่โอ้ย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 จะได้ยกง่ายออกมาจัดเป็นระเบียบจะได้ทาสีฝั่งโน้นก็จะได้เฮ็ดความสะอาดหลังจากไลฟ์สดสตรีมกลุ่มปิดวันที่สามแล้วก็จะเอารูปลงครับ จะได้ทำโดมซ้อมพี่น้องอยู่หั่นเฮ้ยล่ะสร้างทาสีสองร้อยชีวิตไปใส่ล่ะฮะหัวหน้าผู้รับเหมาหนีไปนอนเลยติเจอฝนโอ้นี่ครับหัวหน้าผู้รับเหมาหนีไปนอนแล้วนะเนี่ยครับสาธุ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 ปู่วานรงค์เนี่ยครับต้นไม้ก็ตายครับหนึ่งสองสามสี่ต้นเจาะครับแมงเอาผู้รับเหมาไหนหัวหน้าผู้รับเหมาไปไหน <laughs> เจอฝนนี่เข้าเข้าว่าสงเลยบ่ <laughs> พอเจอฝน
คนอะไรก็คน
ดาบสมหมายสายจวด
ครับ
เนี่ยโอ้ฝนนี่บรรยากาศ
อืม
ไม่ได้ไม่ได้ว่าบรรยากาศให้น่าทำงานนะให้น่านอนใช่ไหม
ใช่แน่นอน
เอ้ยเนาะเอาเอากำลังดีดีแหละอุอะทำไมอู้ขาอ่อนยกยกสำนีกับขาอ่อนครับสามร้อยกับชีวิตเมื่อวานพากันเฮ็ด <laughs> เดี๋ยววันนี้ก็จะพาเก็บรายละเอียดอีกครับบรรยากาศบรรยากาศพี่น้องเคลียร์สถานที่โอ้เนี่ยรถสาธุสาธุสาธุปู่วานรงค์พอพอรถไล่สด ครับ เก็บออกให้เบิดเลยครับนี่เพราะว่า ผู้รับเหมาของแท้เพิ่นมา วัดแล้วเพิ่นมาเฮ็ดโดมครับ ครับตามที่พี่น้อง <coughs> เอฟ ซี แฟนคลับได้ร่วมสมทบทุนสร้างโดม เมื่อวานก็ได้ ทาสีแล้วก็ได้ยกนั่งร้านไป นี่จะยกออกไปหมดเลยครับเนี่ย บุคลากร สามร้อยชีวิตครับ <laughs> มาเด้อไผสีซอยพี่น้องโอ้ สิจ้างเขาก็บ่ มีทุนครับ ก็เลยพาดาบไม้กับ จ่าออก เฮ็ดไปเรื่อยๆครับ ผู้ใดสิสมัคร มาร่วมด้วยช่วยกันมาเด้อครับสิยกออกเบิดเลยครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆมือสองมือก็เบิดคิดว่าครับเนี่ย เนี่ยจะยกออกหมดเลยครับเพราะตรงนี้จะเป็น เสาโดมครับ นี่ครับ เวทีแล้วก็ สตรีมไลท์กลุ่มปิดวันที่สามเสร็จก็จะรื้อทั้งรูปทั้งอะไรลงหมดเลยครับ เนี่ยพี่น้องมาเด้อไผจีปะซอย สองเสี่ยวสายจวด หมอลำเพชรลำเพลินมาเด้อมาเด้อ รับสมัครผู้ช่วย รายอัตรา เนี่ยครับ พ่อเรากำลังไลฟ์สดพ่อเพบันกำลังไลฟ์สด ได้ยินแต่เสียงว่าอมอมอม เนี่ยครับ บ่เกินสองมือครับ น่าจะเตียนอยู่ครับเนี่ย เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆครับ สองสามคนครับ ครับ โอ้ตะไคร่ งาม อีกหน่อยก็จะสวยงามพี่น้อง เออมื้อนี้รถอยู่ ในการในการครับ
ไปเขาว่าแห่ให้
ฝน น้ำตกนี่แล้วครับ
ตอนใดสนุกกับบ่กล้าเว้าเด้ ผมบ่กล้าเว้าเด้ มันการันตีออกไปแล้วกันพี่น้องว่าพี่บอกรถแห่พี่เทค ครับ
เออ
แต่ดีคล้ายๆกันละครับ แต่ว่ามันกับเบิ่งมาพี่น้องเบิ่งความเหมาะสมพี่น้องจะเอา รถแห่เอาศิลปินเสริมก็ได้ที่กัน
เสียงผู้ใดคือเว้าผู้เดียวก็เป็น
นะครับ เอา
<laughs> เว้าผู้เดียวก็เป็นแม่โอ้ผู้ใด
ได้ยินแต่เสียง
ได้ยินแต่เสียง
นั่งเว้าอยู่ผู้เดียวบ่มีหมู่แม่
เออ โอ้
ฝนตก
ผู้รับผู้รับเหมานี่เจอฝนนี่เขาเอาส่งเลยบ่ผู้รับเหมา
วันนี้ก็นั่ง พี่น้องถามอยู่ในไร่ในตอนนี้ผู้รับเหมาทาสีบริษัทเที่ยงถ้ำ
ครับ
บัดนี้มันเลยเที่ยงแล้ว นำหาผู้บ่อันเจ้าของบริษัทผู้รับเหมาบ่เห็น
เดี๋ยว ที่เก็บเศษสิพาเพิ่นเก็บเหมาเศษออกไปเรื่อยๆ
ยังว่าอยู่นี่บ่เห็นสนเลย
<laughs> พอดีฝนรินผู้รับเหมาก็เลยเข้าอาสง
นะครับ
เนี่ยครับพอรถไลฟ์สดครับ
ขอบคุณมากครับ นี่ฟังแต่เสียงครับเสียง
<laughs>
ผู้ใดบ่มาพี่น้องบ่
สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> เนี่ยพี่น้อง
โอ้
มา
ฝนตกเฮ็ดหยังก็บ่ได้
ผ้า มาผ้าผู้รับเหมาเก็บรายละเอียดครับ
เออมาตัว
ครับสั้น
ซ้ำบ้านซ้ำหยังมีหยังเฮ็ดก็เฮ็ดไป
สั้นผู้ผู้รับเหมาสิเบิกเงินบ่ได้
ถ้าไม่เที่ยงไม่ทำแต่ตอนนี้เลยเที่ยงแล้ว
<laughs>
ผมยันมาเปลี่ยนเวลาอยู่นี่
เที่ยงก่อนบ่ายสามปลารถแห่ไป
โอ้ยจนครับเดี๋ยวนี้จังโมงแล้วบ่ายสามแล้ว
เกือบแล้ว
โอ้
<laughs> บ่ได้เฮ็ดดอก
บริษัทเที่ยงทำมันเนาะเที่ยง
ครับพี่น้องหมดแล้ว
โอนแล้วพี่น้องครับ
มา
ขอบคุณหลายๆครับ
มาเด้อมาเด้อรับสมัครครับ
นะครับขอบคุณสำหรับสาวหน้าทำแคนเด้อต้องจองไว้เด้อคันบ่จองไว้
นี่ครับสิเก็บออกเบิดเลยครับ
นะครับผมก็บอกแล้วจะให้ราคาพิเศษค่าจ้างมื้อนี้จนฮอดวันที่นะครับมือออกพรรษาคือสิบเจ็ดตุลาคมครับผู้ใดจ้างจ้างในช่วงนี้ได้ราคาพิเศษแต่ว่าค่าจ้างหลังจากนั้นไปจะราคาปกตินะครับก็ถือว่าเป็นช่วงโปรโมชั่น
มาครับ เนี่ย เนี่ยน้ำมันตรง ได้ศิลปินสองเซียวพร้อมได้จังตอนนี้
แถมสองเที่ยวไปในโตโอ้นะครับพี่น้องครับ
เนี่ยครับที่เก็บรายละเอียดครับ
ฉะนั้นแล้วฝากพี่น้องที่แฟนคลับเด้อนะครับทุกทุกคนครับคุณสัญจรตู้หมุนนะครับบอกเลยครับตู้ก็จะหมุนอ่าหมุนหน้าแล้วก็หมุนหลังนี่
พี่น้องเอ้ยลิ้นมาอีกแล้ว
บ่ได้ว่าบ่ได้หมุนอย่างเดียวนะพี่น้องพี่น้องคิดว่าบ่ได้หมุนอย่างเดียวพี่
ปะโถใส่ล่ะผู้รับเหมาอีงนี่เป็นเดเบิดเลยเวลาเฮ็ดงานเที่ยงธรรมเลิกบ่ายสามโอ
ครับพี่น้อ้ง
ยเนี่ยพี่น้อง
ผมมาสิเฮ็ดแบบใหม่เด้บัด
อืม แบบใดบัดนี้
อยากได้รูปนี่
จังได้รูป
ไปพุ่น
อ่า
เพื่อการงานเราสิได้
โอ้เอาว่ามา
สามารถทำได้ทั้งฝน
เอาเทิบมาเออ
ทั้งแดด
โอ้เพิ่นเสนอมาแล้วครับ
ในช่วงที่ผม
บ่ยากบ่ยาก
อยากได้นี่
นี่
ลงไป
รูปข้างหลังเฮานี่
ช่วงนี้
เนี่ยรูปนู่นๆๆเห็นบ่
บ่นะมันอันบ่ได้บ่ได้มันอันนั้นเอาไว้นี่
มันสิได้ลื้ออยู่แล้วเพราะว่าเพิ่นสิเฮ็ด
บ่มันอันนั้นแล้ว
ได้มีมีดีสุดส่ำนี้แหละครับ
บ่ถ้าเอาเอานี่ไปเลยครับ
อันนี้อันนี้มัน
เพราะมันสิยกกันยกง่ายได้
บ่ได้อันนี้ของของใหม่บ่สามารถสิให้ผู้รับเหมาได้ครับต้องเอาของที่ว่า
โอ้ โอ้บ่ได้บ่ได้อันนี้บ่ได้ครับ
เพราะ
มันต่ำมันต่ำ
ฮะ
มันต่ำ
บ่ได้เด้ของใหม่เขาบ่ให้เด้เพราะว่า
ตัดขาแล้ว เพราะว่าจ้างจ้างจ้างนางร้านมันกันแล้วมันต่ำบ่ได้
บ บริษัทผู้รับเหมา เฮ็ดงานมื้อละสามชั่วโมงนึงเนาะ
แล้วช่วงเทศกาลครับราคามันจะอัพ
ก็เอาแบบ
ไม่ว่า
กันแดดกันฝนได้ก็ได้บ่เป็นหยังเพราะว่า
โอ้ยมันต่ำมันต่ำครับ
ผู้รับเหมาเรามันเฮ็ดงานสามชั่วโมงนึง
เพราะว่าได้ตัดขาแล้ว
ตัดขาใส่ล่ะตัดขา
พูนพูนขาเต้น
โอ้โอ้ยผมก็ตกใจเบิดเลย
ซ้ำนี่หนึ่งเนาะ
เตี้ย
ครับนี่ตัวนี้พอดี
สามารถคุยกันในช่วงนี้ได้
โอ้นี่ครับเขามาเสนอเขาอยากได้รูปครับรูปเพื่อเขาสิทาสี เป็นไดกินข้าวกินน้ำไปตัว
นะครับก็แกงหน่อไม้
อืม
จ้างจ้างครับ
ปั่นทั่วเก่งได้ไหมเลยติ
แกงหน่อไม้
เอาเดี๋ยวจังว่ากัน เดี๋ยวเดี๋ยวสิเสนอให้ โอเค พี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพ้อกันคลิปหน้าเด้อ สวัสดีครับ
เดียวเลย